เจ้าอยู่บ่นี่
ป้าจำลอง
ป้าจำลองอยู่นั่น
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่ใสโอ้เขียนซื้อคักวันนี้เนาะ
สวย
สวยเนาะ เพิ่นมีเอาละบ่เพิ่นเอามาไว้อยู่นี่บ่ สงสัยเรามาไว้อยู่นี่เนาะ
เออเพิ่นว่าเสกที่เขาเพิ่นเลยเพิ่นว่า
โอ้
เลยไปเสกเบิ่งว่าแม่นอยู่ดอกว่า
นี่แม่นกะละมีนั่นน่ะเนาะเขียนซื้อคักวันนี้เนาะครับ
สีตัวหนังสือความเนาะ
ครับ
ป้าผู้ว่างไปกินข้าว ก็ไปกินผู้บ้า
ไปพอไปกินข้าวไป
เอาไปเลยก็เจ้ากำลังจัดการอยู่ทางพี่ก็กิน
บ่
ไปตามบักหุ่งกินปลาไป
ไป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 กินข้าวเทงนั่นก่อนวันนี้สงสัยไม่ได้เบสห้องน้ำแล้วมันนี่
เจ้าเขาไปจัดการครับ
ทอโจเนาะเอกกับเขาเนาะ ไปจะพาไปสิเลยจะพาไปสิเลย
กินตำบักหุ่งกับปลานึ่งเฮือนร้านสตอม
ไปละพาไปนะแม่ไปพายางไปไหม
เดี๋ยวไปเก็บร้านไปก่อน
บ่
ไปเก็บร้านก่อน
ส้นตาไปน้ำนะเนาะส้นตาไปน้ำนะเนาะ
ไปไล่ไปไล่ให้เราไป
ไปไล่เพอไปไล่เพอ
ไล่เสื้อผ้า
บ่นึกว่าไปไล่คนจะมีไปน้ำใด <laughs> มีไปน้ำใดไปไล่คนเนาะบอ ครับผมครับผม
ไล่คลิปน่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปทำภารกิจนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนของสังคม <laughs> ส้วมเต็มก็น้องกีนะครับห้องน้ำไม่พอก็น้อง อันนี้ก็ไปช่วยทำมาหากินเนาะ
ไปช่วยหน่อยเพราะว่าไปช่วยกันหน่อยไปช่วยไลฟ์เสื้อผ้าให้หน่อยว่าอะไรลุงพลไม่อยู่
ครับผม
เราก็ไม่มีคนมาเราก็ไม่ได้ขายเสื้อผ้า
ครับผมครับ
เมื่อไหร่ลุงพลจะกลับ
ครับ
ลุงพลก็ต่อไปอีกวันที่6
โอ้เป็นที่6บอก
เงียบอีก
อ๋อ
ไปไลฟ์ขายเสื้อผ้า
ปะ ครับ <laughs> ตะมงตะมงได้จากบ้านแล้วไปจำลอง
ได้จองโคก
ได้สองโคกบ่โอ้40 บาทวันนี้ได้ค่าตัว40 บาท
40 บาทแล้วก็เอาไป
ฮะ
40 บาทเขาก็ติดไว้เซ็น
เส้นไว้อยู่ <laughs> โอ้ยโคกแรกเนี่ยเยอะเขาเส้นแม่ถ้าเส้นแล้วมันละเส้นตลอดเลยเด้อหมดมือเลยเด้อครับ
นี่แหละคนมันใจดีเซ็น
อ่า
เบอร์ก็จะยกฉากยกคกให้แล้ว
บอก โอ้ย
เซ็นเพิ่งนั่นละ
เอาปูพองก็จนโหเนาะเราก็ได้มีการเส้นนี่เนาะ
สร้างเป็นเนาะ
ช่างเป็น
เซ็น
โอ้
ไปร้านพุ่นนะจ่ายชดจ่ายชด
สิได้เบิ่งเบิ่งกระเป๋ามึงดูเบิ่งกระเป๋ามึงดู
กระเป๋าเงิน
โอ้ได้อยู่เด้หั่นน่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับส้มตำ
โอ้นี่น้ำยอดมื้อที่แล้วมันบอกยอดมื้อนี้น่ะ40 บาทกับเส้นไว้อยู่
เซ็นไว้อยู่ชาบาทเลย
โอ้นึกว่าจ่ายสดมีแม่นเนาะ
เดี๋ยวจะสั่งไก่นะ
เอาโอเคโอเคครับ อยู่คอยชมคลิปหน้านะครับ
ผู้ไปไล่ของแม่นิ่งคุณเราให้ไล่นี่
ได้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 ครับ โอเคครับครับครับไปแล้วครับไปแล้ว
หนึ่งแล้วก็ไปคุณก็ไล่อีก
โดนป้าจำลองไล่หนีแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เวลาไล่อยู่
เอากิน
กินกล้วยนะครับครับมีได้เธอท่ายก็ท่ายเดียวอยู่นี่แล้วเฮ้ยสั่งไม่รู้ก็ได้ <laughs> มีได้เพื่อได้ก็ท่ายเดียวอยู่นี่แล้ว
เงินคือหายากแต่ว่า
ครับผม
เฮ้ยมานี่
นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ